ชื่อ
ชื่อประภา พันวงศ์ เกิดวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2518 ค่ะ
ชื่อ
ประภา พันวงศ์ค่ะ
ปัญหาชีวิตคือ
สุขภาพค่ะ
เป็นโรคอะไรจ๊ะ
มะเร็งกระดูกค่ะ
มะเร็งในกระดูก
ค่ะ
ที่เดียวหรือหลายที่
ก็มีเต้านม
เต้านมด้วยและก็ในกระดูกด้วยท่านเทวดา
ค่ะ
การงานการเงินติดขัดไม่มีเรื่องเด็กเลยเหรอ
ก็มีเคยรับกุมารสององค์ แต่ว่ามันไม่ใช่ของหนู
ตัวเองมีเรื่องเด็กครับป่ะ
ของแม่มีเรื่องเด็กไหมเคยแท้งไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่เคย
ไม่เคยมี
เคยหลุดไหมเคย
ไม่เคยค่ะ
แท้ง
แนะนำไหม
ไม่เคยค่ะ
มีแต่กุมารหรือเปล่า
ค่ะ
กุมารกี่ตัว
กุมารสอง
กุมารสององค์
ไปรับมาแต่ แต่ไม่ใช่ของหนูนะ
อะไรนะ
ไปรับให้เขาเฉยๆ
ไปรับให้เขาเฉยๆครับ
ไปรับ
ของคนอื่นแต่ไปรับเองไง
อ้าว ท่านเทวดาทำไมมันเป็นมากมายขนาดนี้ เด็กก็ไม่มี การงานการเงินติดขัด สุขภาพป่วยเป็นมะเร็งในกระดูกมะเร็งเต้านมด้วย เป็นเพราะเหตุไรท่านเทวดากรรมใหม่กรรมเก่า
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นแล กรรมเก่าแท้นั่นแหละหนอ นางคนนี้จึงป่วยไม่หยุดพอ นี่แหละหนอกรรมเก่าทำไว้แล
ด้วยเหตุผลอะไร
กรรมเก่านะท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้เลยนั่นแหละหนา นางเคยเบียดเบียนชีวิตสัตว์ครา
พวกป่วยนี่ส่วนใหญ่จะมีข้ออาณาปาณาติบาต
ฆ่าสัตว์ใหญ่เบียดเบียนแหละท่านเอ๋ย
ฆ่าสัตว์ใหญ่
ชาตินี้ได้ทำบ้างหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ทำนะ ก็มีแต่
กุ้งหอยปูปลาเป็ดมีเปล่า
ค่ะกุ้งหอยปูปลา ใช่เป็ด
ยังมีบ้างแต่สัตว์ใหญ่ไม่มี
มีไก่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ชาตินี้ไม่ได้ทำสัตว์ใหญ่เลย
ชาติก่อนย้อนไปแหละท่านเอ๋ยทำกันไว้เลยนั่นแหละหนาข้าววัวข้าวควายแหละครานี่แหละหนาชื่อเฉือนคอ
เชือดวัวเชือดควาย
กลัวถูกควาย
แล้วกรรมเลยตามมาชาตินี้เลยหรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมึงเลยนั่นแหละหนาก็จะ
ใจเย็นใจเย็น แล้วไปตกนรกมาแล้วยัง หรือว่ายังไม่ได้ไปเลย
ไปมาแล้วท่านเอ๋ยนี่ชาติที่สามเลยแล้วสินะ จึงต้องเป็นมนุษย์แหละคราเสวยกรรมหนาแหละท่านแล ตัวมันเองก็จะโดนเชือดอีกท่าน โดนเขาเชือดเขาหั่นเนื้อหนังนั่นแหละหนา เจ็บปวดเจ็บแสบร้อนแหละครานี่แหละหนาสะใจหนักแล
อ๋อ พวกหมอที่เขาผ่าตัดเชือดเฉือนเนื้อกระดูกนี่ คนที่ถูกเชือดส่วนใหญ่ก็ไปเชือดเขามาก่อนหรือท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ ย
บางคนโดนมีดหมอไม่รู้กี่ครั้ง เฉือนแล้วฉาบแล้วตัดแล้ว นี่ก็เป็นอดีตชาติใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วแหละครับกรรมนั่นหนาท่านเอ๋ยไม่ยากเลยนั่นแหละหนอ หากเราพิจารณาพอ กรรมนั่นหนอเปรียบเสมือนกระจกไง
ถ้าส่งผลมาถึงตัว โดยไม่มีสาเหตุแสดงว่าอดีตชาติไปทำเขาไหวใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยนี่นางเลยคนนี้หนาเคยเห็นกรรมอดีตแล้วค่ะ นี่แหละหนานางฆ่าสัตว์ไว้ไง
เคยเป็นมือเชือดใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่มีปานีปาสายหนา เอาความคิดเอาความต้องการตัวเองคราเป็นที่ตั้งนั่นแหละหนาแหละท่านเอ๋ย
เอาละชาตินี้ยังไงมันก็ไม่สามารถแก้ไขชาติอดีตชาติได้แล้ว แต่ชาตินี้จะขอให้กรรมน้อยถอยลงให้หมดไปด้วยการบำเพ็ญเพียรทำบุญอะไรได้บ้าง
บอกก่อนนะท่านเอ๋ยไม่หายเลยหรอกหนา แต่นางต้องเสวยกรรมด้วยแหละคราแต่ดีกว่าหนาไม่ทำอะไรเลย
จากหนักก็จะคลายเบาลงบ้างใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอาตามนี้ต้องทำอะไรบ้าง
นางรู้สึกผิดไหมเล่า ว่าตัวเจ้าเคยเบียดเบียนเขานั่นหนา ว่าตัวเจ้านั้นเคยเบียดเบียนครา เคยทิ่มแทงหนาสัตว์นั่นแหละ
ว่าไง ถ้าเคยทำอะรู้สึกผิดไหม
รู้สึกผิดค่ะ
ถ้ารู้ว่าทำคิดว่าทำจำได้ว่าทำก็จะรู้สึกว่าตัวเองผิด
ค่ะ
ก็นี่แหละกฎแห่งกรรมอะคนอื่นเขาไม่เป็นเราเป็นอยู่คนเดียวแสดงว่าเราต้องไปทำอะไรมานั่นแหละ เข้าใจยัง
ค่ะ
เอาก็ขอจะสร้างบุญสร้างกุศลอะไรได้บ้าง เพื่อจะได้บรรเทาลงบ้าง
สร้างบุญกุศลใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สรรพสัตว์นั้นหนอโกรธเคืองมาก เจ้าควรทำความขอขมากรรมค่ะ ขอขมากรรมต่อสรรพสัตว์แล
อ้าวขอเข้ามากรรมและอะไรต่อ
ท่านเอ๋ยเอาบุญนั่นแหละหนอ ให้สรรพสัตว์ใจเย็นลงพอ บัดนี้หนอเขาเสวยกรรมนั่นแหละควรหย่อนควรวางบ้างสัตว์เอ๋ย เอาบุญเลยนั่นแหละหนอ ให้เขาเอาบุญให้กันแหละพอ พวกเจ้าหนอจะได้หายจากความปวดไง
อ้าวให้บวชได้กี่วัน
หกสิบวันแหละท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นเลยนั่นแหละหนา นางต้องหนักแน่วใจนั่นแหละครับคลอนแคลนหนาไม่ได้แหละท่านเอ๋ยหากหวัดวันหากวันไหวแหละท่านเอ๋ย ขอบอกเลยโลกไม่หายนั่นแหละหนา จะอยู่ติดตัวไปอีกครา อีกชาติหน้าหลายชาติอีกนั่นแหละ
เอายังไงดีจะต้องเธออกตกลงไหม
ตกลงค่ะ
ตกลงเพราะไม่รู้จะทำไงแล้ว ไม่อยากจะทุกข์ทรมานอีก
ค่ะ
ก็
เขาก็ทุกข์เช่นกันท่านเอ๋ย ใช่ว่าเล ยสรรพสัตว์นั่นแหละหนา ไม่ทุกข์ใจในกายแหละครา นี่แหละหนาปวดแค่ไหนก็ส่งถึงเจ้าแล
เอาก็เริ่มเมื่อไหร่จ๊ะ
วันที่หนึ่งสิงหาค่ะ
วันที่หนึ่งสิงหา
หนึ่งสิงหา
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสิงหาจะเริ่มเลยจะต้องเอาอะไรบ้างสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ดอกไม้ใบสีท่านเอ๋ย
นี่สอง
ขอขมาเลยนั่นแหละหนาผ้าไตรหนึ่งชุดแหละคราพระพุทธรูปหนาหนึ่งองค์นั่นแล
เอาแล้วปล่อยสรรพสัตว์บ้างหรือเปล่า
สังฆทานหนึ่งชุดด้วยท่านแล ชุดขาวสองชุดด้วยแท้นั่นแหละหนา สังฆทานหนึ่งชุดอีกคราปล่อยสัตว์หนาก็ได้ให้ห้าสิบตัว
ปล่อยสัตว์ห้าสิบตัวเอา
เขียนไปแล้วใช่ไหม
ได้ครบหมดแล้วหนึ่งสิงหาเริ่มงานใช่ไหม
ค่ะ แล้วหนูจะถามว่าที่หนูเอาองค์ปู่พญานาคมาบูชาน่ะ
ถามว่าอะไรนะ
องค์ปู่พญานาคเอามา
เอามาบูชานั่นน่ะ
บูชาครับ
มี มีเรื่องของยานพญานาคอยู่ในตัวบ้างหรือเปล่า
ยานพญานาคหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ขัดใจเลยยังสับสนนั่นแหละหนา ยังไม่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรจริง ๆ คราคงไม่มีมาให้เห็นหรอกท่านแล
เอาจัดการเรื่องกรรมพวกนี้ไปก่อนดีกว่าหกสิบวัน แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะมีชัดเจนขึ้นมาเองใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ตามนี้เพราะว่าปู่พญานาคหรือปู่อะไรก็ตามแก้ไม่ได้ช่วยไม่ได้
ใช่แล้วนั่นแหละหนา
กรรมใครกรรมมัน
ไม่พอดีหนูเคยไปรับปากเอาไว้คือปู่น่ะเข้าโรงพยาบาล แต่ว่าหนูไปรับปากว่าให้ให้แกหายแล้วออกมาหนูจะปฏิบัติ จะดูแล
ไปรับปากว่าจะทำอะไรให้เขานะ
ถ้าปู่หาย
จะปฏิ ใช่
จะปฏิบัติ
ก็ก็ทำหกสิบวันนี่ไง ก็ปฏิบัติไปก่อนเลยไง เ
เนี่ยปฏิบัติ
ค่ะ
ข้าใจป่ะ
หกสิบวัน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
หกสิบวันนี้เฉพาะของสัตว์เนาะใช่
ค่ะ
ก็ใช่ไง
ไหมหลวงพ่อ ยังเหลือกุมาร
ปู่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกปู่ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ครับ ยังเหลือกุมารอีกสององค์
ยังมีอะไรอีกนะ
กุมารสององค์นะครับ
กุมารอีกสองยังมีหรือเปล่า
บอกหลวงพ่อไหมว่าจะผ่าตัดวันที่ยี่สิบแปด
กุมารใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยังมีการอีกนั่นแหละ
กุมารยังมีอีกสอง
ยี่สิบวัน
แล้วรวมไปเลยดีกว่า
ค่ะ
กุมารสององค์ใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
ก็ยี่สิบวันเลยนั่นแหละ
เป็นแปดสิบวัน เริ่มหนึ่งสิงหาใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวแปดสิบวันหนึ่งสิงหากุมารชื่ออะไรเอาอะไรบ้าง
แล้วแล้ว
ครับหลวงตา
อ้าวกุมาร
ครับ
บอกมาเลยชื่อ
ชื่ออะไรครับหลวงตา
ใช่แล้ว
ชื่อเงินกับชื่อทองก็ได้ครับ
เงินกับทอง
ครับ
กินอะไร
กินเหรอครับหลวงตา
ใช่แล้ว
อยากกินเบอร์เกอร์กับพิซซ่าครับ
โอเค น้ำหนมเซเว่นตามนี้
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตาเอาชุดไทยคนละชุดก็ได้ครับ
ชุดไทยสองชุด ชุดเด็กห้าขวบเจ็ดขวบ ปล่อยปลาปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ปล่อยปลาขอ
หมอสิบหลายสิบ สังฆทานหนึ่งชุด โอเค ตามนี้
ค่ะ แล้วจะผ่าวันที่ 28 นี่จะเป็นไรไหมคะ?
เอาอะไรนะ
คุณแม่เขาจะผ่าวันที่ยี่สิบแปดอะค่ะ
จะผ่าวันที่ยี่
เป็นไงเด็กน้อย ผ่าต้องผ่าไปก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
มันต้องผ่าหลวงตา
ถึงกำหนดต้องผ่าอยู่แล้วใช่ไหม
มันก็เป็นกรรมที่ต้องทำอะหลวงตา
ก็ผ่าก็ไปผ่านัดไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเธอเป็นไรเปล่าอ่ะ
ก็จะ นัดผ่าวันที่ 28 นี้ค่ะ
สิบเอ็ดอะไร
ยี่สิบแปดนัด
28 ค่ะ
ยี่สิบแปด
ผ่าหมอผ่าวันที่แปด
แล้วกว่าจะหายมันผ่านแล้วต้องพักฟื้นกี่วัน
ก็ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้เลย เพราะนั้นหนึ่งยี่สิบแปด
ค่ะ
ก็ก็หนึ่งเดือน
1 เดือน
พักหนึ่งเดือนอ๋อ
ต่อ
ค่ะ
อ่าแล้วก็สิงหามา
อ๋ออ๋ออย่างนี้พอพอจะทนได้อ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อคะแต่เหมือนคุณหมอบอกพี่เขาว่า คือที่จะผ่านี่คือมันอันตรายมาก เพราะว่าเป็นมะเร็งกระดูก
ผ่าอันตรายมาก
ค่ะ
คือมันติดกับหัวใจเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ติด
จะเป็นอะไรไหมคะ
เด็กน้อย
ไม่รู้ ไม่ยอม
มีข้อมูลหรือเปล่า น่าจะรอดอ่ะ เพราะเทวดา <laughs> เขาก็คำนวณจากอะไรอ่ะ ว่าบอกเวลาหกสิบวันมาใช่ไหม
ครับ
ก็แสดงว่าน่าจะมีชีวิตได้หายใจเมื่อ <laughs> เพื่อจะมาบวชให้กับดวงวิญญาณเด็กอ่ะ
เราก็สรรพสัตว์ด้วย
ถ้าไม่รอดเทวดาก็อาจจะบอกว่า
ไม่รอดแล้ว
คงจะไม่ทันแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อ ค่ะ
ทำใจไม่ดีๆไปก่อน ตั้งใจแก้กรรมไปก่อน
ค่ะ
ระลึกถึงเทวดาที่นี่ไว้ บอกว่ามีสัจจะว่าจะต้องมาบวชให้เด็ก ยังไงก็ตายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เสียสัจจะ
ทั้งเด็ก ทั้งเด็กทั้งสรรพสัตว์ด้วยเหรอครับ
เออนั่นแหละ ไปติดหนี้เขาไว้ ยังไม่ตายตายไม่ได้ เพราะยังต้อง <laughs> มาใช้หนี้เขาก่อนตามนี้
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายไปได้
ค่ะ
ห้ามตายยังไม่จ่ายหนี้
ไม่งั้นก็จะติดปีชาติอะ
ใช่